นพวานพระนางมารีพรมจารีแห่งภูเขาคาเมลบทภาวนาสำหรับทุกวันข้าแต่พรมจารีผู้บริสุทธิ์อย่างยิ่งและราชินีแห่งคาเมลพระแม่เป็นความหวังของผู้ทุกขร้อนและเป็นความบันเทาใจของผู้โศกเศร้าโปรดอยามองดูบาปของลูกเพียงแต่ระลึกถึงเท่านั้นว่าลูกเป็นวิญญาณที่น่าสงสารซึ่งพระบุตรของพระแม่ ทรงไถด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์และดวงใจของลูกได้ถูกประทับตราจากสายจำพวกศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่แล้วโปรดฟังคำวอนขอของลูกด้วยเพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าเพื่อเทอิดเกียรติพระแม่และเพื่อความรอดพ้นของวิญญาณของลูกแล้วขอพระแม่ประทานให้ตามที่ลูกวอนขอในนพวานนี้ด้วยเทิญอาเมน บทภาวนาของวันที่หนึ่งพระแม่ได้รับความสวยสดงดงามแห่งคาแมวและพระสิริรุ่งโรธแห่งเลบานอนในการปฏิสนธินิรมน์แล้วข้าแต่พระราชินีผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งคาแมวลูกเกิดจากทะเลแห่งโลกที่เต็มไปด้วยบาปไม่เหมือนกับพระแม่ผู้บังเกิดอย่างบริสุทธิ์และปราศจากมลทินบาปทั้งปวง ปรดช่วยลูกและโปรดทอดพระเนตรอันเมตตาของพระแม่มายังลูกด้วยเถิดอาเมนวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตะมารี พระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตะมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนวันทามารีเปรียมด้วยพระหันสทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตะมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนบทเราวิงวอนพระแม่ผู้เป็นดอกไม้แห่งคาเมลช่วยวิงวอนเทินพระมารดาพรหมจารีเสมอช่วยวิงวอนเทิน ไร่อัง,งุ่นผลิดอกสะพรั่งช่วยวิงวอนเทินความงดงามแห่งสวรรค์ช่วยวิงวอนเทินพระมารดาพระเจ้าช่วยวิงวอนเทินไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระแม่ช่วยวิงวอนเทินพระมารดาแห่งจอมราชันช่วยวิงวอนเทินโปรดประทานพระคุณแก่บุตรธิดาแห่งคาเมลเสมอ ช่วยวิงวอนเทอรดาราสมุทช่วยวิงวอนเทอร